ขอบคุณค่ะ เทศกาลตรุษจีนถือเป็นการเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินจีนนะคะ ซึ่งวันนี้ถือเป็นวันไหว้ค่ะ โดยบรรยากาศการไหว้ขอพรกับเทพเจ้าที่วัดเล่งเน่ยยี่ปีนี้คึกคักมากกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ จะเห็นได้ว่ามีชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะ และนักท่องเที่ยวจีนจำนวนมาก ต่างพากันมาไหว้ขอพรกับเทพเจ้ากันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ วันตรุษจีนปีนี้ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือเป็นวันไหว้ ซึ่งบรรยากาศการไหว้ขอพรเทพเจ้าที่วัดเล่งเน่ยยี่ หรือวัดมังกรกมลาวาสย่านเยาวราชตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงขณะนี้นะคะ ชาวไทยเชื้อสายจีนจำนวนมากส่วนใหญ่สวมใส่เสื้อสีแดงและแต่งกายด้วยชุดกี่เพ้าสีแดง ซึ่งเป็นสีที่ชาวจีนเชื่อว่าเป็นสีมงคล และจะนำโชคลาภมาให้แก่ผู้ที่สวมใส่ โดยได้ทยอยพากันมากราบไหว้ขอพรเทพเจ้าเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตและครอบครัวค่ะ จากการสอบถามประชาชนนะคะ บอกว่าตั้งใจมาไหว้ขอพรเทพเจ้าเนื่องในวันตรุษจีน เพราะเชื่อว่าจะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และทำให้ชีวิตมีความสุขพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ด้านอาจารย์เศรษฐพงษ์จงสงวนนักวิชาการด้านศาสนาและวัฒนธรรมจีนในฐานะที่ปรึกษาด้านศาสนาวัดเล่งเน่ยยี่เปิดเผยว่าบรรยากาศการไหว้ปีนี้คึกคักมากกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งวัดเล่งเน่ยยี่แปลว่าวัดมังกรดอกบัว ถือเป็นศูนย์รวมเทพเจ้าที่อยู่ในใจชาวจีนมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะคะ ดังนั้นคนส่วนใหญ่จึงนิยมมาไหว้ขอพรที่วัดแห่งนี้สำหรับคำแนะนำสำหรับการไหว้วันตรุษจีนที่นิยมทำกันมาตั้งแต่อดีตนะคะ คือช่วงต้นปีควรไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล และตลอดทั้งปีต้องทำความดี ส่วนการไหว้จะนิยมจุดธูปเพื่อขอพรเวลาไหนก็ได้ค่ะ แต่ตรุษจีนปีนี้ทางวัดงดจุดธูปนะคะประชาชนสามารถอธิษฐานขอพรแทนได้ค่ะ ซึ่งคำอธิษฐานที่นิยมขอนะคะ ก็คือคำว่าขอให้ชีวิตมีความสุขในช่วงปีใหม่ และให้พบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ
โดยหลักๆนะฮะโดยความเชื่อคนจีนเนี่ยก็คืออพอเราต้นปีเนี่ยเราก็จะขอพรไหว้พระไหว้พระโพธิสัตว์ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเทพเจ้าเพื่อความสิริมงคลนะแล้วก็ เราก็ในตลอดหนึ่งปีเราก็พยายามทำแต่ความดีนะเพราะว่าเราก็เชื่อว่าความดีก็จะคุ้มครอง คนที่ทำความดีเสมอพอปลายปีก็มาขอบคุณนะเป็นการระลึกถึง ในว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเรา เราทำอะไรมาบ้างนะฮะผมคิดว่าก็จะสามารถ ทำให้ชีวิตราบรื่นแล้วก็มีความสุขได้นะ
สำหรับประชาชนที่กำลังจะเดินทางมาไหว้ขอพรเทพเจ้าที่วัดเล่งเน่ยยี่นะคะ แนะนำให้มาด้วยรถโดยสารสาธารณะค่ะ ซึ่งทางวัดนะคะ เปิดทำการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ คุณผู้ชมคะจะเห็นได้ว่าด้านหลังของดิฉันนะคะ ยังคงมีชาวไทยเชื้อสายจีนและนักท่องเที่ยวจีนจำนวนมากนะคะ ต่างพากันมาไหว้ขอพรกับเทพเจ้าที่วัดเล่งเน่ยยี่กันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ และนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นค่ะ